สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะตอนนี้มีสายรายงานนะครับ ว่า เจอรอยเนาะคล้ายๆนะคุณตา นะครับ ที่นอนอยู่นะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปสอบถามกันนะครับ พี่น้อง มันใช่รอย คุณตาที่นอนอยู่หรือเปล่า ตรง ตรงไหน
ไม่ต้องถามไม่ต้องโทรถามมาก่อนว่าทำให้งานผลงาน
ตรงไหนครับ
แค่ไม่ยากเราอีกคนเพราะมันอยู่มันยากกันที่มันมีปัญหาอีกยากดีเลย ทำเลย
ไม่ใช่หรอก
ของของใครของใครเอาเอาอะไรไม่อะไร
เออ นี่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  เนาะ
คนทำมากินข้าวต้องมีเศษอาหารไหม
ใช่
มันต้องมีเศษถุงเศษอะไร
อืม
นู่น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 สะอาดเลยนู่น
เหมือนรอยคนเข้ามานอนน่ะ
ใช่
แล้วก็จะออกไปทางไหนนู่นไง
เนาะ
นู่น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  ผู้ใหญ่ไปดูยังครับในทางตามรอยนั่น
เขาเขากำลังตามไปดูครับ
เขากำลังตามไปดูอยู่เดี๋ยวไปดับเครื่องไปดู
ครับครับ
นี่นะฮะ เอฟซีทุกท่าน
อ๋อจะไลฟ์โทรบอกเลยเดี๋ยว
คล้ายๆรอย รอยคนนอนเลยนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ นี่
เนี่ย แต่ว่าคนลอยกินเขาต้องมีถุง
นี่ ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยมันลอยนอนเนี่ยผมสังเกตนู่นน่ะลอยนอนอยู่นู่น
นี่ เออ ไปดูครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง
ลอยนอนน่ะ
เออ นี่หญ้าเป็นแบบนี้นี่เนาะ
ป่าตรงที่เราเจอรอยนี่ได้ได้ค้นหายัง ลุยแล้วครับลุยมาแล้วครับ
นี่
ลุยลุยมาแล้วถูกต้องไหม
โอ้ใช่เลยนี่ คนนอนแน่นอน
แต่ว่าถ้า
บริเวณนี้นี่
คนปลูกมันเนี่ยมันต้องมีคนลอยเศษอาหาร
ใช่ครับ
ลอยไปถุง
แต่ว่าเป็นคนลอยคนปลูกมันหรืออะไรมาทำอะไรมากินข้าวกันอยู่ตรงนี้มันต้องมีรอยเศษอาหารหรือว่าต้องมีถุงอาหาร
ไม่ใช่มันเพิ่งสองสามวันเนี่ยสองวัน
อืมใช่ใช่ประมาณนี้ดูดูยากก็รู้ครับ
ดูหญ้าครับดูหญ้าเนี่ย
ครับ เฮ้ยเจอเบาะแสนะ เอฟ ซี
เนี่ยอันนี้ผมว่าใช่มากกว่าแหละ
นี่
ผมว่าพี่น้องอันนี้แหละอย่าไปไหนเถอะ
เนาะ
เนี่ยไม่ไม่ตามกูสองวันที่แล้ว
ครับผมอ่านี่ฮะ
เพราะว่ายาเนี่ยยาเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ครับใช่ครับประมาณวันสองวันนี่เลยนี่
เนี่ยฝนเพิ่งตกใส่เมื่อวานเนี่ย
ตรงนี้
มันก็ไม่หนึ่งหนึ่ง
ก็ตามที่ คุณหมอหมอดูบอกเนาะว่า โขดหิน
หนึ่งก็อยู่ตรงนี้แหละครับ
นี่ จะมีหินขึ้นตาม
แล้วพวกคุณจะตูนลงไปทางไหน
อยู่กับสทโบถามสทสทโบเนี่ย
อยู่ไอ้มันก็ไม่หนึ่งหนึ่งคืออ่าสมาธิหมู่สิบเอ็ดนะครับ ครับครับอันนี้กู้ชีพก็มาเจอใหม่หนึ่งหนึ่งเหมือนกันครับ
อ้าว
มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีรอยคน
วันนี้ขอใช้เป็นกู้ชีพไปเลย
ป่าเข้าไปด้านในด้วยเนาะ
ขอให้เป็นหมู่สิบเอ็ด
ปกติถ้า
ถ้าเป็นการมานั่งทานอาหารเนี่ย
ต้องมีเศษถุง
มันต้องมีเศษถุง
มีเศษถุงแล้วก็ต้องมีเศษอาหารที่มดขึ้น
ใช่ครับ มีมดขึ้นนี่ไม่มีมดขึ้น
ครับผม
เหมือนรอยเดินไปนั่งไปเดินเดินไปบนมาอย่างเงี้ย
เดินตอดตอดไปตอดมาเนาะ
ครับ
ครับต่อไปตอดมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม นี่ครับพี่น้อง
รอยแบบวันสองวันสามวันเนี่ยเนาะ
ประมาณไม่สามวันไม่เกินสามวัน
อืม
งั้นแกก็ต้องอยู่บริเวณนี้นะแล้วมีคนเข้าไปยังครับเนี่ย
เข้าครับเข้าแล้วครับ
มีคนมีหน่วยค้นหาเข้าไปด้านในนี้แล้วนะครับเมื่อวานผมก็ผ่านตรงนี้นะแต่ผมไม่ได้เข้ามาตรงนี้
มีร่องรอยไหม
นี่ดูหญ้าตรงนี้เนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับนี่ครับดูยา
นี่ สังเกตดูหญ้าตรงนี้นะ เอฟ ซี เหมือนเหมือนรอยคนมาหักอะไรเนาะ
นู้นผมเนี่ยที่นอนนู้นผมมองสังเกตอ่ะนอนหัวนอนอยู่นู้น
เออ
มุดเข้าไปนอนในป่าแล้วเนาะ
นู่นครับ
นอนในป่านอนหัวนอนอยู่นู้น
ใช่มุดเข้าไปนอนแล้วนะครับ
นอนอยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี
ตรงที่แกจะต้องนอนคือ
คาดว่า
ถ้าคนมาถ้าคนมากินข้าวมันต้องมีเศษมีมดขึ้น
น่าจะเป็นคุณตา
มีมดขึ้น
เดี๋ยวมันใช่
นะ อันนี้นี่
ก็ลมไม้ด้วยไงลมไม้มันดีด้วยไง
โอ้
เออ
นี่ครับ
แล้วใครจะเข้าเนาะ
อืม
เนี่ย งงเลย
เนี่ย
ถ้าเป็นเราเราไม่เข้ามานอนนี่หรอจะเป็นคนนอนพักผ่อน
ใช่
ถ้าคนชาวไร่ชาวนาเขาก็ นั่งเล่นพักเฉยๆเนี่ย ทางทางนี้ก็เป็นทาง
ตรงนี้นอนนอนนี่ ไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ
สามวันสองวันนี่ครับ
ตรงที่นอนแกจะอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะเอฟซี นี่
อ่ะเจอเบาะแสสำคัญอีกหนึ่งเบาะแสที่จะพาเราไปหาคุณตาให้ได้นะครับ
โอ้โห เนาะ
ขออย่างเดียวคือแกจะมีชีวิตอยู่ตอนนี้ มีอีกทีมหนึ่งเดินผ่าเข้าไปแล้วก็
อืม
ช่างพงจะเดินเข้าไปนะครับ ตามรอยเจอ
โอ้น่าจะเจอเศษอะไรเนาะ หล่นไว้ตรงนี้นะ เอฟ ซี หรือว่าคุณตาจะนั่งอยู่บริเวณนี้หรือเปล่า นะฮะ ไม่เห็นนะฮะ เอฟ ซี ผม แปลกใจตรงนั้นมากเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ นะ น่าจะเป็นจุดที่คุณตานอนนะฮะ เอฟ ซี อ่ะยังไงก็ได้เจอเบาะแสสำคัญแล้วนะฮะ อ่ะ บ่งชี้ว่า คุณตานะจะมานอนตรงนี้ นะประมาณวันสองวันสามวันเนาะ
ขวดน้ำนี้จะเป็นขวดน้ำสำคัญที่ว่าจะเอาไว้กินน้ำหรือเปล่า
ขวดน้ำผมก็ไม่รู้อยู่ไหนเนาะอยู่รถพี่อ๋อเนาะ หาบริเวณใกล้ๆเนาะเผื่อมี
มีเสื้อแกอยู่นะเป็นเรื่องเลยใช่เลยเนี่ย
เศษ เศษอะไรตกไว้เนาะ
ตรงนี้นะ ผมกำลังเดินเข้าไปดู
น่าจะเจอ เศษอะไรตกไว้เนาะ เอฟ ซี นะถ้าเป็น เสื้อตกไว้นี่ใช่เลยนะ ยังพี่ยังไม่เจอ ยังไม่เจอยังไม่เจอ ใจเย็น ผมทำการค้นหาอยู่พี่ แกจะหลบตรงนี้หรือเปล่า เนาะ มันก็มีรอยคนเดิน เข้ามาเนาะ เอฟ ซี หรือว่าเป็นทีมค้นหาหรือเปล่า นะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะ โทรเรียกทาง ลุงเหี่ยวเนาะ มา ดูนะครับผม อ่ะ ก็เจอ เบาะแสเนาะ ทุกท่าน ไปก่อนลก ให้พี่น้องมา ดูอีกที นะครับนี่ บริเวณตูดเนาะ บริเวณนอน ตรงที่แกนอน นะครับผมนี่ ผมว่าใช่เลย นี่ นี่ครับพี่น้อง ปกติถ้าคนเนาะ เข้ามาทานข้าวนี่ มันต้องมีถุงอะไรนะฮะ อันนี้นี่ ดู ดูรอย นี่
ว่าคนกินข้าวไม่น่าใช่ไปครับผมถึงแก่ป่าแล้วมาคนปลูกมันปลูกมันหลายวันแล้วไม่ใช่ปลูกมันน่ะ
นี่ครับ เนาะ
มันยิ่งงอกเนี่ย
เออ
เนี่ย
เนี่ยในนี่น่ะ
เนี่ย
คนไม่น่าจะสอบที่นั่น
ครับ
เนี่ย เนี่ย
อืม
เนี่ยไม่ร้อยตายวันก่อนประมาณสองวันเอยอย่าตายวันสองสามวันเนี่ย
ถ้าคนกินข้าวก็ต้องมีเศษอาหาร
ฮะไม่มี
ใช่
ถุงเศษ
เนี่ยเหมือนลอยไปนอนอยู่นู่นนู่นหัวไปนู่น
น้ำพริกปลาทูเศษผัก
เออ
เนี่ย
อืม
ใช่ไหมครับ
เอาใช่ไหม
น่าจะใช่อยู่
เนี่ย
แกมันอยู่ในนี่เนี่ย
อืม นะโอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ